เรียบร้อยนะครับ เป็นตามที่ลีกได้บอกมาเลยเนาะ เนื่องจากว่าตัวละครอย่างคุซันเนี่ยเข้ามาแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าไอ้ตู้นี้เราอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีเนี้ยไอ้อย่าง เออ ขอแจ้งข่าวก่อน ในส่วนของวัน ยี่สิบหก ครับ ตัวเกมจะปิดถึง สี่โมงเย็นนะครับ ถ้าผมไม่พลาดนะ คือไอ้รอเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นเวลาตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยครับ อย่างที่บอกไปว่ามันมีได้หลากหลายแบบนะครับ ก็คือเป็นแบบตามที่แจ้งๆไปแหละ สุดท้ายก็คือปิดเซิร์ฟเฉยๆนะครับเปิดตอน สี่โมงเย็นนะ เปิดมาปุ้ง เราก็น่าจะเจอในส่วนของตัวละครอย่างหนวดดำที่เรารอกันอยู่นั่นเอง รอบนี้ยังไงก็หนวดดำนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันปูมาแล้ว อันนี้กลุ่มหนวดดำแบบชัดเจนแทบจะไม่มีอะไรต้องพูดแล้วครับ แล้วก็ส่วนของตู้เนี้ยก็ใครที่ไม่มีคุซันนะครับ คุณจะสุ่มของหนวดดำ แล้วก็ตรงเนี้ยคุณก็ได้ไปเลยแต่วงเล็บนะ สี่พัน เพชรนะครับ ย้ำแล้วนะ สี่พัน เพชร เอาล่ะทีเนี้ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ เช่น คุณอาจจะไปสุ่ม อันนี้เดี๋ยวหนวดหนวดดำแทนรอเนาะเราอาจจะสุ่มสักแบบพันสองพันอะไรเงี้ยครับ แล้วที่เหลือเนี่ยคุณจะไปสุ่มแต่แบบตู้บัตรดำอย่างเงี้ยก็ได้ อันนั้นก็ได้ คือมันเป็นแผนเดียวกันกับตอนที่ผมใช้นิกะครับ แผนเดียวกันเลย แค่ว่ามันเปลี่ยนจากนิกะเป็นคุซัน แต่มันจะไม่คุ้มในกรณีที่คนมีตัวแล้ว อย่างผมเนี่ยมีแล้ว อาจจะไม่คุ้มนะครับ โอเค อันดับต่อไปอันนี้ชัดเจนแล้วว่าตู้จะออกวันที่ ยี่สิบห้า ดังนั้นครับที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบห้า ครับ คือเอ่อโหนดดำเข้า ยี่สิบหก ก็จริงแต่เราจะไม่ได้สุ่มยี่ยี่คือมาเราไม่สุ่มนะ เราสุ่ม ยี่สิบห้า อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าจะต้องรอบัตรดำรอบหน้า ถามว่ามันได้อะไรบ้าง ถ้าคนที่มีคุซันคุณสุ่มรอบรอบนี้ไปเลยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีครับ ไอ้วันเนี้ยมีสิทธิ์ลุ้นอะไรบ้างนะ หนึ่ง อาจจะเป็น อี เอ็กซ์ ตัวที่สาม สอง ครับ อาจจะเป็น อี เอ็กซ์ ที่รีรันอย่างนี้ก็ได้ อาจจะอย่างนั้นก็ได้ครับ สาม ครับ อาจจะเป็นในส่วนของ Saturn ครับ หรือว่าจะ เอ่อเรียกว่าเป็นเป็น Legend อ่ะเออหรือหรืออาจเป็น Legend ก็ได้คือมันมาได้ได้หลากหลายแบบอาจอาจจะเป็น อี เอ็กซ์ เก่า rerun นั่นแหละหรือว่า Legend ที่เหลือก็ค่อยไปดู แต่ทีเนี้ยแทนที่จะเอาแบบไหนๆทั้งคือเราคือเราจะสุ่มทั้งทีอะครับเอาเอาทั้งทีอะเอาให้มันคุ้มดีกว่า สมมติว่าถ้าเป็น Legend เนาะสมมติเฉยๆอ่าในส่วนของตรงเนี้ยคุณก็สุ่มหนวดดำไปใช่ปะแล้วทีเนี้ยคุณก็จะได้ในส่วนของตัวใหม่ไปด้วย ซึ่งมันอาจจะคุ้มกว่า งงไหมงงไหมมันเป็น Legend ที่แบบเออมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ช่างมันเถอะเอาว่าเดี๋ยวเราอะไปเลือกอีกทีก็แล้วกัน มันก็มีแค่นี้คุณก็จะได้ละ เคลียร์นะเคลียร์นะ โอเค อันดับต่อไปครับเอ่อในส่วนของตรงนี้เห็นปะ สองพันสี่ร้อย มันมีตรงนี้มาเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้คือเพิ่งมีนะ โจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่โคตรเยอะเลยนะ แถมมี def ด้วย เยอะมาก เยอะเลย คือตอนแรกมันไม่มีอยู่ดีๆ มันเพิ่งมานะครับ ดังนั้นหมายความว่าหลังจากนี้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากใครอยากได้ครับ โอ้ยแต่แต่แม่งแต่แม่งใช้เยอะ แล้วอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องแบบสุ่มแต่ตู้ที่เป็นบัตรดำอย่างเงี้ยเท่านั้นเลยอ่ะ แบบมันไม่มีทางเลือกเลย เพราะว่ามันจะได้ไอ้แต้มอะมากกว่าตามปกตินั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบเกมมันทำมาให้แล้วอะเนาะ ไม่มีทางเลือกเนาะ อ่ะโอเค สุดท้ายก็เอ่ออย่างตู้พวกนี้ผมสุ่มไหม สุ่ม อ่า แต่สุ่มเมื่อไหร่ รอดูโดดดำก่อน สรุปว่าการันตีเท่าไหร่กันแน่ จะได้คุยกันถูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบสครับ ตอนนี้ต้องมีเท่าไหร่ เอา เอากันตรงๆนะ มี สามเอ้ย สองพันแปดร้อย ขึ้นไป หลังตู้หนวดดำมาห้ามใช้เพชรเลยสักกะนิด เพราะเผื่อว่ามันจะการันตีเท่าอย่างตัวละครแชงสมมุติก่อน คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเราห้ามใช้เพชรเลย ดังนั้นหมายความว่าหากตอนตู้เข้าและถ้ามันการันตี สามพันแปดร้อย กราฟผมก็ต้องข้ามนะครับ อย่างตอนแรกที่ผมจะสุ่มมานะ ก็ข้ามเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของสมมุติว่าถ้าการันตีอยู่ สามพันหนึ่งร้อย อ่า ถ้า สามพันหนึ่งร้อย ก็แปลว่าตอนนี้ใครมีเพชรมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย คุณรอด ที่เหลือมันอยู่แค่ว่าตอนที่มันการันตีอะเท่าไหร่กันแน่ สามพันหกร้อย สามพันหนึ่งร้อย หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย มันมีเรทอยู่อยู่เท่านี้ ถ้า สามพันหนึ่งร้อย อ่ะ แปลว่าผมสุ่มกราฟได้ ผมสุ่ม S ได้ ผมน่าจะสุ่มที่ สอง ตู้นี้ ถ้า ถ้าถามผมนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูเพชรก่อน ถ้าสมมุติ S โชคดี ร้อย เพชรออก ห้าสิบ เพชรออก ผมก็จะมาสุ่มตู้นี้ต่อ เพราะผมจะสามารถใช้ได้อยู่ ห้าร้อย เพชร โดยเฉลี่ย เพราะว่าตอนที่กว่าโหนดดำจะออกอะครับ มันได้มาแน่ๆ พันเพชร แต่ถ้าเผื่อเหลือเผื่อขาด เว้นไว้สัก เก้าร้อย เพชรก็ได้ อ่า นั่นแหละฮะ โอเค ถือว่าผมบอกเรทให้ทุกอย่างไปแล้วนะ ส่วนคุซันครับ ณ แพทปัจจุบันตอนนี้ก็คือยังเล่นได้นะครับ โอเคเนาะ โอเคเนาะ เอาล่ะ หลักๆคลิปนี้ผมแค่มาแจ้งเรทแล้วกันนะ เป็นประมาณนี้แล้วกันครับ